กราบสวัสดีครับพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะเข้าสู่รายการร่วมลับจับอสังหาที่เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาเสนอคอนโดแถวบางพลัด ซึ่งห่างจากบางพลัดไป หกร้อยห้าสิบ เมตร อยากรู้ว่าดีไซน์นั้นเป็นอย่างไร พาพวกเราไปรับชมได้เลยนะครับ เนี่ยพอเดินเข้ามาชั้นสี่ใช่ไหมมันจะเป็นส่วนกลางก็คือสระว่ายน้ำทรงเหมือนน้ำตกมากๆ ถ้าไปฝั่งขวาจะเป็นวิวพระรามแปด แต่ถ้าทางซ้ายจะเป็นวิวรัฐสภา ตรงนี้นี่คือฟิตเนส มุมนี้คือฟิตเนส มุมนี้ห้องประชุม มุมนี้จะเป็นห้องรองรับต่างๆ แล้วก็รวมถึงห้องรับแขกด้วย มาเดี๋ยวมาดูห้องตัวอย่างกัน
ของเรามันก็ไม่ได้ใจไม่ได้ไกลจากทางด่วนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ
เนี่ยที่ถ่ายอะอยากให้ทุกคนได้เห็นกับตาตัวเองนะ อันเนี้ยคือสามห้องนอน มันจะเกิดอารมณ์แบบเหมือนเพนท์ House เลยอะแต่เป็นเพนท์ House ริมเจ้าพระยา <laughs> ชื่อ My Resort and My Resort and River บางพลัดเนาะซึ่งมันจะห่างจาก Mrt บางพลัดไปประมาณไม่ประมาณแปดร้อยเมตรอะเอาง่ายๆอะเพราะว่าถ้าเราเดินจากลงเอเอเส้นสีน้ำเงินนะ มันจะถึงเลย เดี๋ยวตัดกลับมาเลี้ยวซ้ายเอออันนี้อีกห้องนอนหนึ่ง และห้องนอนข้างหลังอะข้างหลังครัวมันจะเป็นห้องเมดนะ ส่วนใหญ่คือจะดีไซน์เป็นห้องทำงาน หรือเป็นห้องนอนเด็กห้องนอน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นห้องนอนแม่บ้านมากกว่านะ อุ้ยติดเราอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งในห้องนี้ และที่สำคัญที่สุดนะ ห้องนี้เนี่ย มันจะเหมาะกับครอบครัว แบบครอบครัวใหญ่หน่อยๆเนาะเป็นครอบครัวแบบไซส์กลางนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งเนาะมันจะเห็นวิวตรงนี้พอดี นี่ไม่บล็อกวิวเลยนะ นี่จัดให้พิเศษเลยนะเพนท์ House อ่ะ อุ้ยติดเราอีกแล้วรูปทรงก็ประมาณนี้ เดี๋ยวตัดกลับมาที่ห้องครัวกันเลยดีกว่า ตรงนี้นะห้องครัวต้องเอ๊ะเท้าความก่อน มันจะเป็นแบบ fully fitted นะ ในโครงนี้ ถ้าเป็นห้องเปล่าอ่ะ มันจะเปล่าๆอย่างนี้แหละ แต่ว่าว่าจะวางพื้นไม้เอาไว้ สังเกตนะเฟอร์นิเจอร์ไม่มีให้ ถ้าจะต่อเติมอ่ะ แจ้งได้ และนี่คือ อย่างนี้เนี่ยนะ ลักษณะประมาณนี้อุ้ยตีเราอีกแล้ว <laughs> มันก็แบบอ่ามีช่องแอร์ มันกว้างนะ ถ้าวางเครื่องซักผ้ายังยังได้เลย โอเค โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ เดี๋ยวสรุปตอนท้ายคลิปดีกว่านะขอรับ ว่ากันต่อในส่วนของคอนโด My Resort and River บางพลัด ซึ่งห่างจากสายสีน้ำเงินบางพลัดไป หกร้อยห้าสิบ เมตร และในส่วนนี้เนี่ย ถ้าการเดินทางในแง่การเดินทางเนี่ย ก็จะห่างจากมหาวิทยาลัย สวนดุสิตเนี่ย ไป ก็เออก็สองกิโลเนาะแต่ว่าแต่ถ้าเป็นนับจากนาทีก็สิบนาทีถึงแล้ว และรวมไปถึงในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตอะไรอย่างเงี้ย ทั้งสวนสุนันทาดุสิตสวนดุสิตอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสิบนาทีถึงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไปปีกขวาจะเจอห้างตั้งหัวเสงกับ ตลาดนัดกลางคืนช่างชุ่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครที่แบบสายสตรีทฟู้ดก็จะไปได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของอ่าไม่อยากจะไปช่างชุ่ยไปตลาดอินดี้ตรงบางยี่ขันก็ยินดีเนาะมันก็แบบว่ามีของกินเยอะแยะสบายๆ แล้วก็รวมไปถึงห้างเก่าพาต้าอีกด้วย ซึ่งเป็นห้างที่วินเทจมาเนิ่นนานแล้ว และรวมไปถึงก็จะมีในส่วนของไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไป เมเจอร์ปิ่นเกล้าก็ไปได้เช่นเดียวกันเนาะถ้าแบบสายทัวร์ อ่าแบบไปเยี่ยมญาติอะไรเนี้ยแล้วก็ยังไม่อยากเข้าเมืองอะไรเยอะก็แนะเชียร์คอนโดนี้เนาะแล้วก็จะไปสายใต้ใหม่ได้เลยสายใต้เก่าด้วยอะไรเงี้ย มาพูดถึงในส่วนของตัวคอนโดนี้ดีกว่าเนาะตัวคอนโดเนี้ยมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ตารางเมตร จะเป็น สาม ห้องนอนหมดเลย ที่จอดรถมันจะแปลกกว่า กว่าโครงการอื่นก็คือ ถ้าโดยปกติทั่วไปอ่ะคอนโดอ่ะที่จอดรถจะให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโครงการ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มของโครงการ ห้าสิบ อะไรเนี้ย แต่ตรงนี้ให้เต็มมากๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อโครงการ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของโครงการนี้ก็คือที่จอดรถเขาให้เต็มมากๆ และโครงการนี้สร้างเสร็จมาประมาณเมื่อ สิบ ปีที่แล้วช่วง ห้าแปด เนาะ ก็ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรเนี่ย ถ้าจะหาราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรเนี่ย เอาง่ายๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร สามห้องนอนนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตาราง จะอยู่ที่ แสนหนึ่งหมื่นนั่นเอง ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรจะอยู่ที่แสนหนึ่งหมื่นแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้า หนึ่งเจ็ดห้า เนี่ยจะตกอยู่ที่ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรจะอยู่ที่ สิบเก้า จุดเก้า ล้านนั่นเองครับผม ทีนี้มีคำถามไหม มีไหม พูดถึงในส่วนของเรื่องอื่นๆแล้ว ส่วนกลาง อ่า ขอพูดถึงส่วนกลางหน่อย ส่วนกลางจะอยู่ชั้นสี่เนาะ ชั้นสี่จะเป็นแบบว่าสระว่ายน้ำ เหมือนทรงเป็นน้ำพุอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีชั้นลอยตรงที่แบบว่ามีห้องโยคะ ห้องไอห้องประชุม ห้องรองรับแขก แล้วก็จะมีในส่วนของอะไรอะ meeting อีกอีกชั้นหนึ่งในละแวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่กระจุกอยู่ในนั้น แล้วก็มีอะไรนะฟิตเนสก็อยู่อยู่ชั้นลอยต่อจากชั้นสี่ด้วย ก็จะมีอยู่ชั้นสี่กับ กับชั้นอะไรอ่ะก็ชั้นสี่นั่นแหละปะโถยนะ และในดีไซน์ห้องเรียกได้ว่ากว้างมากๆเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่อ่ะก็จะอยู่เองเนาะและก็จะมีนักลงทุนลงทุนเป็นบางส่วน ก็ก็ถือว่าส่วนน้อยนะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ากลุ่มลูกค้าเนี่ยถ้าผมได้คุยกับน้องเซลล์ไปอ่ะก็เป็นกลุ่มลูกค้าประเภทแบบโรงพยาบาลอ่ารามาโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลแถวปิ่นเกล้าในในละแวกนั้นอีกด้วย แล้วก็จะจะมีพวกนักศึกษาที่มาจากศิลปากรวังท่าพระแล้วก็ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็กระจุกอยู่ในนั้นอีกด้วยเนาะคนที่อ่าอยากจะเกษียณในไทยเนาะต่างชาติก็สามารถซื้อได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้ออยู่เองก็ก็คุ้มเนาะสำหรับการอยู่เองเนาะสำหรับเหมาะที่ผู้ที่รุ่งเรืองในธุรกิจหลากหลายธุรกิจอีกด้วย นั่นคือส่วนหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันเพิ่มเติมในโอกาสแห่งนี้ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนสมแก่เวลาพอดีซับดีอยู่อย่างมีความสุขนึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับผมลากันแล้ว ก็ถ้ามีโอกาสก็จะแบ่งปันความรู้ในส่วนของการเทียบราคาในโครงการหลากหลายโครงการก็จะมีตรงนั้นด้วยอ่าแล้วก็มีคอนโดที่อะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดที่มาจากเจ้าของเองส่งมาได้ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำรีวิวให้นะครับผม เท่านี้ก่อนครับผม ขออนุญาตปิดคลิปครับผม สวัสดีครับ